สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง นกฮูกจะชวนทุกคนไปฟังนิยายสนุกๆกับช่องของ AT Novel กันค่ะ นิยายแต่งโดยนักเขียน นามปากกาล้านปีแสง ให้เสียงโดยนกฮูก และที่สำคัญก่อนอื่น ท่านผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe เอาไว้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตผลงาน อย่าลืมนะคะ มาเป็นเพื่อนสนิทของช่อง AT Novel กันค่ะ ไปฟังนิยายกันได้เลยค่ะ
ไม่รู้ทำไม เหมือนทั้งโลกนี้
นิยายเสียง เรื่อง คืนนั้นฉันเหงา เขียนโดยนักเขียน ล้านปีแสง ให้เสียงโดย นกฮูก เสียงโทรศัพท์ทำให้ปากกาดิจิทัลในมือขาวผุดพอง หยุดชะงักลง มือเรียวบาง วางปากกา แล้วเอื้อมไปหยิบเครื่องสี่เหลี่ยม ขนาดสูงเท่าฝ่ามือยี่ห้อดังสีบรอนซ์เงิน ขึ้นมากดรับ พร้อมกับเปิดลำโพง โดยไม่คิดจะเอามาแนบหู เพราะไม่ชอบคลื่นความถี่ของมัน ทันทีที่สัญญาณเชื่อมต่อติดเสียงจากลำโพงเล็กด้านข้างก็ดังขึ้น เหนือเอาชุดตีกอล์ฟมาให้แม่ที แม่อยู่ที่ราชนาวี ปกติเวลาทำงาน แสงเหนือเลิศสุวรรณไม่ชอบถูกรบกวน ซึ่งคนปลายสายน่าจะรู้ดีที่สุด ฉะนั้นการที่คนเป็นแม่โทรมาในเวลาแบบนี้ นั่นหมายถึงเป็นเรื่องค่อนข้างสำคัญ ค่ะ เดี๋ยวหนูออกไป ร่างบอบบาง ขยับลุกจากเก้าอี้เกมเมอร์สีแดงดำ ปลดกิ๊บหนีบผมบนศีรษะด้านหลัง ปล่อยให้เส้นผมสีดำอมน้ำตาล ทิ้งตัวยาวสยาย ก่อนจะโน้มตัวลง ให้เส้นผมมากองด้านหน้า แล้วรวบทั้งหมดขึ้นมาเป็นมวยสูง ใช้ยางรัดผมแทนกิ๊บ รัดมันเอาไว้บนศีรษะ เผยให้เห็นใบหน้าสวยหวาน ก่อนจะสับช่วงขายาวภายใต้กางเกงขาสั้นสีขาว ก้าวออกจากห้อง สนามกอล์ฟราชนาวีพลูตาหลวง เป็นสนามกอล์ฟที่ตั้งอยู่บนพื้นที่ราว 1,500 กว่าไร่ มีหลุมทั้งหมดอยู่ 36 หลุม ถือว่าเป็นสนามกอล์ฟขนาดใหญ่ในพื้นที่ภาคตะวันออก ปกติระดาเลิศสุวรรณมักจะมาออกรอบที่นี่เสมอ เพราะจะได้เจอคนใหญ่คนโต มันเกี่ยวกับทั้งสายอาชีพและความชอบส่วนตัว ความจริง วันนี้ระดาไม่ได้จะมาออกรอบ แค่แวะมาคุยธุระกับนาวาเอกสินธร แต่พอรู้ว่าใครบางคนกำลังจะมา เธอเลยตั้งใจจะรอ ซึ่งนาวาเอกสินธรรุ่งเทวกุล มีนัดมาออกรอบกับญาติผู้พี่คนดัง ที่กำลังเป็นที่จับตามองของคนทั้งสัตหีบในเวลานี้ บนเก้าอี้ทรงโมเดิร์นหน้าล็อบบี้ระดา สับขาไขว่ห้างเปลี่ยนข้างเป็นครั้งที่3แล้ว ตั้งแต่พูดคุยกันมา ถ้าคนที่รู้จักเธอดี จะรู้ว่าเธอกำลังตื่นเต้น ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าคุณระดาจะอายุ 43 แล้ว ผมคิดว่าน่าจะสัก 20 กว่าๆสินธรรู้จักกับระดามานาน แต่เพิ่งจะทราบอายุจริงของอีกฝ่าย จากภรรยาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เอง พอถูกชมซึ่งหน้า ใบหน้าของระดา จึงเผยรอยยิ้มการค้าที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวออกมา จริงเหรอคะ ดีใจจังค่ะที่ได้ยิน การวางตัวบวกกับรูปร่างหน้าตาที่ไม่ยอมเป็นไปตามวัยทำให้เธอดูมีเสน่ห์จนทำให้ผู้คนไม่นึกรังเกียจ สายตาพาระยับของระดา เวลานี้ไม่ได้ตกอยู่กับคู่สนทนา แต่ไปตกอยู่บนร่างสูง1.80 เมตรกว่า ในชุดกางเกงสแล็กเข้ารูปสีขาว กับเสื้อยืดโปโลยี่ห้อดังสีน้ำทะเล ที่เพิ่งจะลงมาจากรถเบนซ์คันหรู ราคาเกิน7หลัก ผู้ชายคนนี้แหละ ที่เธอกำลังรอ พลเรือตรีไตรภาคี รุ่งเทวกุล บุตรชายคนรองบ้านใหญ่ตระกูลรุ่งเทวกุล นายพลเรือที่อายุน้อยที่สุด อายุ 39 ปี พ่อไม้สุดฮอต ที่ไฮโซครึ่งสัตหีบ อยากขึ้นเตียงด้วย สินธรหันไปมองตามสายตาของเธอ แค่เห็น เขาก็รู้แล้วว่า ผู้หญิงคนนี้กำลังคิดอะไร ถ้าคุณระดาคิดว่าจะตีสนิทกับลูกผู้พี่ของเขาได้ง่ายๆ เธอคงผิดหวังอย่างแน่นอน ผู้ชายอย่างไตรภาคี เขาหายากจะตาย แต่เขาขี้เกียจเตือน ให้เธอรู้เองดีกว่า พี่ผมมาพอดีเลย สินธรลุกขึ้นยืนโบกมือ ให้คนที่เป็นทั้งเจ้านายโดยตรง และเป็นทั้งลูกพี่ลูกน้อง คุณพ่อของพี่ภาคี เป็นพี่ชายคุณพ่อของเขา ทั้งที่มีสายพันธุกรรมใกล้ชิดกันแท้ๆ แต่ไม่รู้ทำไม เขาถึงไม่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนพี่ภาคีบ้าง คนที่ถูกทักทายพยักหน้าให้ พลางสาวเท้าเดินเข้ามาหา เพียงแค่ก้าวเข้ามา บรรยากาศในล็อบบี้ก็คล้ายจะเย็นลงอย่างน่าประหลาด กลิ่นอายเฉพาะตัวของทหารระดับผู้บัญชาการ ตลบอบอวนไปหมด ทั้งที่เจ้าตัวไม่ได้อยู่ในเครื่องแบบ สินธรกับระดา พากันลุกขึ้นยืนต้อนรับ ใบหน้าทั้งสอง ต่างประดับด้วยรอยยิ้ม วันนี้นายมาเร็ว ไตรภาคีเอ่ยทักทายญาติผู้น้อง เสียงเรียบ ใบหน้าหล่อเหลาเคร่งขรึมเย็นชา ดูแล้วทั้งน่าค้นหาและน่าหวั่นเกรงในคราเดียว แปลกเหรอพี่ สินธรหัวเราะ คนอื่นอาจคิดว่าลูกผู้พี่ของเขาน่ากลัว แต่สำหรับสินธรที่รู้จักนิสัยใจคอกันเป็นอย่างดี คงใช้คำว่าหวาดกลัวไม่ได้ ต้องเรียกว่าเป็นความเกรงใจเสียมากกว่า อีกฝ่ายตอบรับในลำคอเบาๆ คล้ายกับคนไม่ชอบพูดจา อ๋อ ผมลืมแนะนำไป สินธรพูดแล้วผายมือไปที่ผู้หญิงในชุดแสกสีดำ กระโปรงผ่าข้าง นี่คุณระดาครับ เจ้าแม่อสังหาริมทรัพย์ คุณก็พูดเกินไปค่ะ เจ้าหมงเจ้าแม่อะไรกัน ก็แค่นายหน้าค้าขายที่ดิน ระดามีท่าทางประหม่าเล็กน้อย ก่อนจะยกมือไหว้ผู้ชายที่อายุน้อยกว่า แต่มียศถาบรรดาศักดิ์สูงกว่า สวัสดีค่ะท่าน จะไม่ให้ระดาตื่นเต้นได้อย่างไร ไตรภาคีก็เหมือนดาราที่เธอชอบ ไม่ว่าจะด้วยวัยที่ไม่ได้อ่อนกว่าเธอเกินไป หรือฐานะ หน้าที่การงาน และครอบครัว ล้วนจัดอยู่ในเกรดพรีเมียม ในสายงานของเธอทั้งนั้น การรู้จักมักจีกับเขาจะเป็นประโยชน์มหาศาลสำหรับเธอ คนที่ถูกเรียกว่า ท่าน พยักหน้ารับอย่างขอไปที จากนั้นเดินไปลงนั่งโต๊ะตัวถัดไป เตรียมใส่ถุงมือ ใบหน้าคมเข้ม ไม่ยิ้มไม่แย้ม มองดูก็รู้ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ชอบพูดจาหยอกล้อกับใคร ทว่ายิ่งเห็นแบบนั้น ระดายิ่งให้ความสนใจ สินธรรู้อยู่แล้วว่าต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ แต่เขาต้องนับถือคุณระดาจริงๆ สีหน้าของเธอยังไม่เปลี่ยนเลยสักนิด นี่ถ้าเป็นคนอื่นคงน่าเสียไปนานแล้ว สมแล้วที่เป็นเจ้าแม่อสังหา เชิญนั่งก่อนครับ คุณระดายังต้องรอชุด งั้นผมนั่งคุยเป็นเพื่อนคุณก่อนก็ได้ ระดายังไม่ทันได้ตอบ ก็หันไปเห็นลูกสาวลงรถมาพอดี ไม่เป็นอะไรค่ะ นู่น ชุดของระดามาแล้ว เธอมองไปทางเด็กสาววัยรุ่น ในชุดกางเกงขาสั้น เสื้อยืดธรรมดา รองเท้าแตะที่กำลังหอบของพรุงพรัง ลงมาจากรถเก๋งญี่ปุ่นคันเล็ก ราคาแค่ครึ่งล้าน สินธรมองตามไปบ้าง เห็นแล้วต้องกระพริบตาทีๆอยู่หลายรอบ เด็กคนนี้ขาวมากจริงๆ นั่นคือความคิดแรกของเขา ลูกสาวหรอครับ ค่ะ มีคนเดียวนี่แหละ เพิ่งจบปริญญาตรีสาขาบัญชีค่ะ ระดาอยากจะให้ต่อโท แต่เจ้าตัวไม่อยากเรียน ระดาตอบกลับไปด้วยรอยยิ้ม สายตาไม่ได้ละไปจากเรือนร่างระหงของคนเป็นลูก แสงเหนือคือความภาคภูมิใจเดียวที่เธอมี เก่งนะครับ เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เลี้ยงลูกมาได้ดีขนาดนี้ สินธรชมจากใจจริง เขารู้จักกับระดามาหลายปี เพราะเคยติดต่อซื้อขายที่ดินจากเธอ เขารู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนเก่งมากๆคนหนึ่ง เรื่องนี้ต้องยอมรับ ดีอะไรกันล่ะคะ ยายแสงเหนือเป็นเด็กว่าง่ายเองต่างหากค่ะ แกเลี้ยงง่ายมาตั้งแต่เด็กแล้ว ถึงปากจะพูดออกไปแบบนั้น แต่สีหน้าของระดากลับมีความภาคภูมิใจเต็มเปี่ยม มีลูกสาว ทั้งสวยทั้งเก่ง ใครบ้างจะไม่ภูมิใจ สินธรพยักหน้ารับรู้ นี่ถ้าเขาไม่ใช่ผู้ชายอายุ 36 ที่มีครอบครัวแล้ว คงต้องบอกว่า ลูกสาวคุณระดา เป็นผู้หญิงที่น่าสนใจมาก แต่เผอิญว่าเขาไม่ได้อยู่ในสถานะนั้น ไม่คิดเป็นดีที่สุด แสงเหนือไม่มีทางรู้ว่าคนด้านในคิดอะไรกับเธอ แต่ถึงรู้ เธอก็ไม่สนอยู่ดี เธอเป็นคนประเภทไม่สนโลก ไม่ชอบเข้าสังคม เป็นคนชอบเก็บเนื้อเก็บตัว มีโลกส่วนตัวสูงมาก เธอยื่นกระเป๋ากอล์ฟให้เด็กที่มาต้อนรับ จากนั้นหิ้วกระเป๋าเป้เดินไปหาแม่ของเธอ สายตาของแสงเหนือมองตรงไปที่คนคนเดียว คือผู้หญิงในชุดแสกสีดำ ราวกับว่าโลกนี้ไม่มีคนอื่น เธอเป็นแบบนี้จริงๆ และเป็นมาตั้งแต่เด็ก มาถึง เธอก็ยื่นกระเป๋าให้คนเป็นแม่ โดยไม่คิดจะเปิดปากพูดจา จนถูกระดามองค้อน รอให้แม่รับกระเป๋าไปแล้ว ก็ทำท่าจะหมุนตัวกลับ เดี๋ยวสิ มานี่ก่อน ระดารีบคว้าแขนลูกสาวเอาไว้ มานี่ มาสวัสดีคุณอาสินธรก่อน แสงเหนือจำต้องหันกลับมายกมือไหว้ สวัสดีค่ะ ใบหน้าสวยหวานนั้น เรียบนิ่งถึงที่สุด จนสินธรเกือบจะเห็นใบหน้าซ้อนทับกับใครบางคน สวัสดีครับ เขาว่าพี่ภาคีเข้าหายากแล้ว สงสัยจะแพ้เด็กคนนี้ สินธรอดที่จะคิดขำๆไม่ได้ พอคิดขึ้นมาแล้ว ก็เกิดนึกสนุก อยากให้ทั้งสองลองเจอกัน จึงหันไปเรียกคนที่กำลังนั่งจิบกาแฟ พี่ครับ อีกฝ่ายขานรับกลับมาเบาๆ นี่ลูกสาวคุณระดาครับ ไตรภาคีไม่แม้แต่จะหันกลับมามอง เพียงตอบรับในลำคอเช่นเดิม ไหว้ท่านสิยายเหนือ ระดาหันมาบอกลูกบ้าง แสงเหนือยกมือไหว้ตามที่แม่บอก สวัสดีค่ะ นั่นพลเรือตรีไตรภาคี ระดากระซิบบอกลูกสาวเบาๆ พลางคิดในใจต่อท้ายว่า พ่อใหม่ของแก คิดแล้วก็มองไปยังแผ่นหลังกว้าง ด้วยสายตามาดมั่น แสงเหนือกล่าวลาทุกคนตามมารยาทก่อนจะเดินกลับไปขึ้นรถ งานของเธอเยอะจะตาย ใครสนกันเล่าว่าแม่จะสนใจผู้ชายคนไหน1 เดือนต่อมา เหตุการณ์เล็กๆในสนามกอล์ฟวันนั้น ถูกแสงเหนือลืมไปจนหมดสิ้น ในขณะที่คนเป็นแม่อย่างระดา มีโอกาสได้เจอท่านนายพล แค่ครั้งนั้นครั้งเดียวเช่นกัน กลายเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่อาจสานต่อ ด้วยความที่ระดาเป็นคนไม่ค่อยจับจดกับอะไรนานๆ แค่ไม่ถึง3 วันหลังจากออกรอบ เธอก็เลิกใฝ่ฝันถึงไตรภาคี คืนนี้ระดายังคงกลับดึกเหมือนเคย ปกติแล้ว แสงเหนือไม่เคยให้ความสนใจ แต่วันนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เธอถึงได้นึกสนใจขึ้นมา เสียงรถเข้ามาจอด ทำให้เธอต้องลุกไปแง้มผ้าม่านออกดู ภาพที่เห็นยังคงเป็นภาพซ้ำเดิม คือผู้หญิงในชุดเดรสโฉบเฉี่ยว ยืนโบกไม้โบกมือให้ผู้ชายในรถ คล้ายว่าคุณแม่ของเธอจะยังล่ำลากันไม่พอ ถึงได้ชะโงกหน้ากลับเข้าไป เธอไม่ต้องเห็น ก็พอเดาได้ว่าคนทั้งสองกำลังจูบกัน เธอตัดสินใจปิดม่าน เดินกลับเข้ามานอนบนเตียง คุณแม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เธอพอจะเข้าใจ แต่เปลี่ยนผู้ชายไม่ซ้ำหน้า นี่มันคืออะไร จนถึงเดี๋ยวนี้ เธอยังไม่เข้าใจอยู่ดี บางที เธอน่าจะลองดู ลองทำแบบแม่บ้าง แสงเหนือหลับไปพร้อมกับความคิดสุดโต่ง โดยไม่รู้เลยว่า อีกไม่กี่วันข้างหน้า เธอจะทำมันจริงๆ เสียงไลน์ดังขึ้นในตอนเช้า ปลุกเธอให้ตื่น เธอไม่ได้เปิดดู แต่ลุกไปคว้าผ้าเช็ดตัว เปิดประตูเดินออกไปเข้าห้องน้ำ บ้านของเธอเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้น ทรงโมเดิร์น เหมือนบ้านจัดสรรทั่วไป ซึ่งคุณแม่ซื้อต่อมาจากภรรยาชาวต่างชาติ ที่ตามสามีไปอยู่ต่างประเทศ จึงซื้อได้ในราคาค่อนข้างถูก ภายในบ้านมี3ห้องนอน 2ห้องน้ำ 2ห้องนอนบนชั้น2 เป็นของเธอกับแม่ ส่วนห้องนอนชั้นล่างมีไว้สำหรับรับแขก พออาบน้ำแต่งตัวเสร็จ แสงเหนือถึงค่อยหยิบโทรศัพท์มือถือ เดินไปนั่งหน้าจอคอม ปลายนิ้วเรียว เลื่อนเปิดหน้าจอ เพื่อเปิดอ่านข้อความในไลน์ น้องเหนือขาพี่ส่งพอร์ตไปให้แล้วนะ เที่ยวนี้ขอแบบร้อนแรงสุดๆ เอาที่อ่านแล้วต้องสยิวเลยนะคะ อ้อ พี่ลืมบอกไป พรุ่งนี้อย่าลืมมาวันเกิดพี่นะคะ ปีนี้พี่ไปจัดที่ Ethereal แสงเหนืออ่านแล้ว พิมพ์ตอบกลับไปแค่อีโมจิ โอเค เหมือนที่เคยทำ
คืนนั้นฉันเหงา ไม่ใคร เหมือนหัวใจฉันล่องลอยไป อยากมีใครสักคนเดินมา เติมความรักให้หัวใจ ชื่นบาน